สวัสดีครับ ผมนาย Nanthiphat Wongnammai รหัส หกหกศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์สองสี่หก นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องนกกระเรียนไทย หัวข้อนะครับ มีลักษณะของนกกระเรียนไทย พฤติกรรมและถิ่นอาศัย สถานะในประเทศไทย การอนุรักษ์ สถานะการอนุรักษ์ระดับโลก สรุปและที่ชอบนกตัวนี้ ลักษณะของนกกระเรียนไทย เป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ในบรรดานกที่บินได้สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซน มีลำตัวสีเทา หัวและลำคอเป็นสีแดง ปีกกว้างประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ เซน ขายาว แข็งแรง เหมาะกับการเดินหากินในพื้นที่ชุ่มน้ำ พฤติกรรมและถิ่นอาศัย พบได้ตามพื้นที่ชุ่มน้ำ ทุ่งหญ้า และหนองบึง กินอาหารหลากหลาย เช่น พืชน้ำ แมลง สัตว์ขนาดเล็ก และสัตว์น้ำ มีคู่เพียงตัวเดียวตลอดชีวิต แสดงพฤติกรรมเต้นรำ ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงการจับคู่และความผูกพัน สถานะในประเทศไทย ในอดีตนกกระเรียนไทยสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติในประเทศไทยตั้งแต่ช่วง พอศอสองพันห้าร้อยสาม เนื่องจากมีการล่าสัตว์ การทำลายแหล่งที่อยู่อาศัย การใช้สารเคมีในการเกษตร แต่ในปัจจุบันมีโครงการเพาะพันธุ์และปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ โดยองค์กรต่างๆ เช่น องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย การอนุรักษ์ มีความพยายามในการเพาะเลี้ยงนกกระเรียนไทยในสถานที่ต่างๆ เช่น สวนสัตว์นครราชสีมา โครงการนำร่องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา การสร้างความตระหนักรู้แก่ชุมชนเพื่อให้เกิดความอนุรักษ์ถิ่นอาศัยของนกกระเรียน สถานะการอนุรักษ์ระดับโลก ตาม ไอ ยู ซี เอ็น Red Red List กระเรียนนกกระเรียนไทยจัดอยู่ในสถานะ Vulnerable เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ สรุปและที่ชอบนกตัวนี้ นกกระเรียนไทยเคยเป็นส่วนใหญ่สำคัญของระบบนิเวศในประเทศไทย แต่ได้สูญพันธุ์จากธรรมชาติไปราว หกสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งในปัจจุบันมีความพยายามในการเพาะเลี้ยง และการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการอนุรักษ์ที่ประสบความสำเร็จของไทย ชอบนกตัวนี้มีรูปร่างที่สวย และมีคู่รักแค่คู่เดียว ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ขอบคุณครับ